เขาพยายามนะตอนที่เกิดเหตุอยู่ที่ภูเก็ตจัดแจงตัดการประชุมบินกลับอันนั้นผมคิดว่าเขาก็พยายาม
ภูเก็ต เป็นการตัดสินใจที่ดี
เมื่อก่อนนี้น้ำท่วมเชียงรายอยู่ใต้
อา
น้ำท่วมใต้อยู่เชียงใหม่แล้วก็อ้าง
ครับ
แต่ว่าแต่งตัวเอาลูกไปเล่นอะไรต่อมีอะไรก็ตามคนอื่นเขากำลังจะตายอยู่แล้วจะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่อะไรตอนนี้อ่ะสนใจกลับมา
ครับ ครับ
เมื่อกลับมาแล้วเอาปภ.เอากสทช.และคนอื่นมาและเห็นมาดไหมโอ้ตั้งคำถามจี้ แสดงให้เห็นถึงมีภาวะผู้นำเพิ่มมากขึ้นนะ ทำไมคุณถึงไปมองว่าโอ้ยังไม่พอ
คือการแสดงภาวะผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียกคนมาตรงนั้นแต่มันต้องแสดงศักยภาพตัวเองด้วยว่าคำถามจี้คำถามนั้นเนี่ยเป็นคำถามที่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า สะท้อนภูมิปัญญาผู้ถามหรือเปล่า
แต่พอมองข้อดีว่าเป็นความพยายามของแพทองธารมากขึ้น กว่าเดิม
คือ ผมว่ามองว่าเป็นข้อร้ายและข้อน่าสงสารของคนประเทศไทยนะเราควรจะมีนายกรัฐมนตรีที่มีความสามารถอยู่ในตัวไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่พยายามจะมีความสามารถมันต่างกันนะอาจารย์